ไปดูเรื่องแปลกกันครับทุกผู้ชมครับมีคลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ทาง YouTube โดย ผู้ใช้ชื่อผมไม่เอ่ยดีกว่า เป็นชายวัยรุ่นคนหนึ่ง กระโดดข้ามรั้วกั้นเข้าไปในกรงแรด แล้วพยายามจะเดินเข้าไปถ่ายภาพใกล้ๆแรดที่กำลังกินอาหารอยู่ พอแรดรู้ตัวหันกลับมาวิ่งไล่ชายหนุ่มในภาพเนี่ยน้องไบรท์
ก็ต้องกระโดดหนีขึ้นไปอยู่บนเนินที่อยู่ในกรงอะค่ะ เพื่อไม่ให้แรดทำร้ายอะนะคะ
นี่เขาเรียกว่า พิเรนนะ
คือคลิปนี้น่าจะถูกบันทึกไว้โดยเพื่อนของชายวัยรุ่นที่อยู่ในภาพอะค่ะ แล้วก็มีการเอามาเผยแพร่ต่อกันทางอินเทอร์เน็ตจนกระทั่งตามมาซึ่งกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีการพูดถึงการกระทำอันนี้ว่าไม่เหมาะสม
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยชัดเจนว่าสถานที่ก็คือสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักข่าวสอบถามไปยังผู้ช่วยผู้บริการสวนสัตว์เชียงใหม่คุณนิพนธ์วิชัยรัตน์ บอกนะครับว่าตรวจสอบโดยเรียกเจ้าหน้าที่ที่ดูแลกรงแรดมาสอบถามและก็ดูคลิปวิดีโอ เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงในสวนสัตว์เชียงใหม่ ช่วงเวลาเกิดเหตุน่าจะเป็นช่วงประมาณห้าโมงถึงหกโมงเย็นหลังเลิกงานจึงไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ เบื้องต้นสั่งการให้จัดทำป้ายไปติดตั้งเตือนไว้บริเวณกรงแรดและกรงสัตว์ต่างๆเพราะการเข้าไปในกรงสัตว์นอกจากจะเสี่ยงอันตราย อีกด้านหนึ่งจะเป็นการทำลายสวัสดิภาพของสัตว์ด้วยและก็กำชับให้จัดเวรยามให้รัดกุมมากขึ้นในช่วงเลิกงานเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกรณีอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
ตอนนี้กำลังปรึกษา
และกำลังปรึกษาฝ่ายกฎหมายว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับชายวัยรุ่นที่ก่อเหตุคนนี้อย่างไรบ้างเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างและลอกเลียนแบบ มีรายงานนะครับว่าเคยเข้าไปแหย่จระเข้มาแล้วเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ อย่างภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ คือผู้ชายคนนี้ที่มีการนำภาพเผยแพร่ผ่านทาง YouTube เนี่ยพอไปตรวจสอบจริงๆ มีการ ลักษณะคือเรียกร้องความสนใจแบบนี้มาแล้วหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการไม่ใส่เสื้อผ้าเลยแก้ผ้ากลางห้างสรรพสินค้าซึ่งอยู่ในย่านชุมชนแล้วก็ในสถาบันการศึกษาเคยขับถ่ายกลางที่สาธารณะแล้วก็เคยแกล้งทำพิเรนต่างๆตามร้านสะดวกซื้อนะคะ
รวมถึงเคยพยายามจะลงไปในบ่อจระเข้ของสวนสัตว์เชียงใหม่เพื่อถ่ายภาพลักษณะเดียวกันคือ เข้าไปถ่ายเนี่ย
อันนี้ตามร้านสะดวกซื้อนะคะ ตามห้างตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ
อ้าวเดี๋ยวดูเจ้าหน้าที่ดำเนินการนะครับทุกผู้ชมฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่เคยแก้ผ้าขี่มอเตอร์ไซค์ที่เชียงใหม่หรือเปล่าเนี่ยน้องไบรท์
อืม
พอแล้วฮะ อุ้ย แต่ว่านี่เข้าไป ปีนเข้าไปในกรงแรด
ค่ะ
บ่อแรดอะ
ใช่
นะฮะแล้วก็รวมถึงลงไปแย่จระเข้ด้วย